สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบสาระดีๆกับ Epson Printer วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยน Username Password WiFi Direct ของ Printer Epson ผ่านโทรศัพท์มือถือระบบ Android เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรก เปิด Wi-Fi ที่โทรศัพท์ แล้วเลือก Connect Wi-Fi Printer จากนั้นเข้าไปที่แอป Epson iPrint ที่โหลดไว้แล้ว เมื่อเข้าสู่เมนูหลักของแอป ให้เราเลือกไปที่ชื่อ Printer เพื่อเข้าไปสู่หน้าเมนู Maintenance เมื่อเข้าสู่หน้าเมนู Maintenance ให้เลือกไปที่หัวข้อ Advanced Setting ครับ เมื่อเลือก Advanced Setting เสร็จเรียบร้อย ให้กดโอเค เพื่อเข้าสู่หน้าเพจการตั้งค่าต่อไปครับ เมื่อเข้าสู่หน้าเพจการตั้งค่า ให้เลือกไปที่ Basic Setting ตามวิดีโอตัวอย่าง แล้วเปลี่ยนให้เป็น Advanced Setting ครับ เมื่อเปลี่ยนเป็น Advanced Setting เสร็จแล้ว หน้าเว็บเพจจะขึ้นโชว์เมนู ให้เลือกที่เมนู Service ครับ เมื่อเลือกที่เมนู Service แล้ว ให้เลือกไปที่เมนู Wi-Fi Direct ต่อไปครับ เมื่อเลือกไปที่ Wi-Fi Direct เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าเพจจะขึ้นมาให้เราใส่ Username กับ Password หรือว่า SSID ครับ เราทำการเปลี่ยน SSID หรือ Username และ Password ที่เราต้องการตามช่องในวิดีโอได้เลยครับ เมื่อเราเปลี่ยน SSID หรือ Username Password ตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดไปที่ปุ่ม Next ครับ หน้าเพจจะถามขึ้นมาว่าเรา confirm SSID หรือ Username Password ตามที่ขึ้นโชว์ในตอนนี้หรือไม่ เมื่อเรามั่นใจว่าเราใส่ถูกต้อง ให้เรากดคำว่าโอเคได้เลยครับ จากนั้นครับ Wi-Fi Direct ที่ตัวเครื่องปรินเตอร์จะทำการรีสตาร์ตตัวเองครับ เพื่อที่จะเปลี่ยน Username Password ตามที่เราตั้งค่าครับ ดังวิดีโอที่จะปรากฏต่อไปนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ การเปลี่ยน Username Password WiFi Direct Printer Epson ผ่านโทรศัพท์ระบบ Android ทำได้ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ เมื่อดูคลิปแล้วสามารถทำเองได้เลยครับ แล้วกลับมาพบสาระดีๆจาก Printer Epson ได้ในคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ